ทุกคนเราอยู่ที่ลำปางนะฮะต้นกล้ารีสอร์ททุกคนเราจะเก็บบรรยากาศนะฮะก่อนฝนจะตกทุกคนจ๋านี่หาหมาน่ารักมาก เป็นรีสอร์ทที่แบบว่าเป็นที่พักเป็นหลังๆ มีความเป็นส่วนตัวนั่งสบายนะฮะจริงๆ ถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะเนี่ยสะดวกสบายมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศก่อนจะฝนตกนะฮะเลี้ยวขวาทางออกได้เลี้ยวซ้ายก็ไปทางออกทางเข้าได้หมดเลยทุกคนนะฮะนี่ฮะบรรยากาศนะฮะเก็บบรรยากาศกันเองทุกคน สวยมากเอ้ยมีใบชะพลูด้วยเนี่ยทุกคนนี่ฮะใบชะพลูทำเมี่ยงคำได้ดูฝนกำลังมาทุกคน ย้ำอีกทีทางนี้ฮะไปอนุสาวรีย์นะฮะพระเจ้าทิพช้างได้นี่ฮะบรรยากาศมีกาแฟให้บริการมีน้ำกงน้ำแข็งนะฮะทุกคนแล้วก็นี่ฮะขนุนนะฮะที่พักเป็นหลังๆน่ารักสวยมากเลยทุกคนชอบมาก อยากให้ทุกคนมานะฮะอย่างน้อยก็มาเยือนลำปางแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ก็ได้พักต้นกล้ารีสอร์ทก็คุ้มแล้วทุกคนเนี่ยออกทางนี้ก็ได้ไปชลประทานเส้นทางหลวงชนบท แล้วก็ไปทางถนนวชิราวุธดำเนินนะฮะแต่ถ้าสี่แยกป่าขามตรงต้นทางของวชิราวุธดำเนินเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสามารถเดินอีกนิดนึงก็จะถึงอนุสาวรีย์ถูกไหมออกทางนี้ก็วชิราวุธดำเนินได้ แล้วก็ไปป่าขาม ตรงนั้นจะมีวัดม่อนปู่ยักษ์ย้ำอีกทีหนึ่งทุกคนมาลำปางทุกคนมาทำไมถามจริง ๆ ก็ต้องมาที่เที่ยววัดเนาะวัดพม่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น วัดดอยพระชงพระชานไกลหน่อยถูกปะก็ยังไปกันแต่ใกล้ๆในเมืองนอกจากวัดปงสนุกแล้วยูเนสโกให้รางวัลแบบทุกคนก็ไปกัน แล้วก็ไม่รู้จักม่อนจำศีลสวย เพราะว่ายูเนสโกมันไม่ได้มาไงเขาไม่ได้มาดูวัดที่แบบบางทีงดงามอีกเยอะ ทรงคุณค่าอีกเยอะ มีประวัติศาสตร์นะฮะ ความเป็นเจ้าเมืองลำปางลำพูนเก่าแก่กว่าเชียงใหม่แน่นอน บางคนก็เอะอะก็เชียงใหม่เอะอะก็ขึ้นดอย